สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำใจเกินร้อยนะคะพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงของแฟนเพจของแจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจ แจ๊คกี้ใจเกินร้อยแจ๊คกี้ผีบ่อยาก channel ช่อง YouTube นะคะ วันนี้ทำการแสดงอยู่วัดศาลาลำดวนนะคะ วัดศาลาลำดวน สระแก้ว แจ๊คกี้ก็เตรียมพร้อมแล้วจะออกไปบูธนะคะ ใช่ ในระหว่างมาตาบูธเนาะกับมากินตำบักหุ่งค่ะ นี่ค่ะ ตำบักหุ่งกับตำไอแก่ข้างนอกสู อ๋อยาซีดยาซีดบอกว่ายาซีด อันนี้อะไรเหรอคะเนี่ย
ต้องเกี่ยวปาก
ปากหม้อนะคะ อันนี้ปากหม้อไม่ใช่ปากกระทะนะคะทุกคน นี่แหละครับพี่น้อง
ไม่ได้อ่านด้วยผมมากิน
มันยางมาอยู่ตรงนึง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เข้ากับกำลัง แต่งตัว คอนวอย คอนวอยเห็นคือว่าถือกันกัก รถไงเจ้ อยู่โน่นหน้าได้บ่โน่นนึง คือกักแปลว่าบ่ให้รถไงผ่านสิบ่
ไม่โลกมันหนัก
ฮะ
มันอาจจะแบบน้ำหนักแบบนั่นแล้วทีนี้กลัวมันแบบว่ารถมันติดแล้วมันไหลไหม
เออ เออเออเออ กะรถหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ ไม่รัดได้หยังกินจ้า
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้ไม่รัดแล้วนั่งเฝ้าหมวดเข่านะคะ
ไก่มันมาไก่แต่เรามันติดครับมันก็เลยมาหอดครับ
รถมาติด มันขาขึ้นเนาะ
จ้า แต่ว่าปัดตอนขาลงนี่โอ้ยแบนไม้ลาย
คอยว่าโอ้ยมาลิตนปั๊มซุ่มอยู่ฟังพุ่นแต่เนาะบ่มีฮอดภูเขา บัดปั๊มอยู่ฟังนี่สวมเต็มเบิด
วันนี้ว่าจอดปั๊มเลย จอดน้ำขางทาง
กำลังรีดเลงเจ้าขายของบ่
ต้มยำรวมมิตร
อ๋ออันนี้ต้มยำรวมมิตรเบิดแล้วรอพะโล้อีกนะครับมันกำลังเฮ็ดพะโล้ ตำบักหุ่งกับมีคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีปีใหม่นะคะ
อ๋อขอบคุณครับผมขอบคุณครับมีความสุขมากๆนะครับผมฟังเฮงฟังปังครับ
เมื่อนี้ คือฝ่าขโมยใส่มาเนี่ย คือฝ่าขโมยใส่พี่นาดีไหมเจ๊
อ๋อบ่เฝ้าจังไหนเออแจ้งถาโดนจะโดนอะไรหัวหน้าบ่ว่างไหนจักเที่ยเดี๋ยวนี้
ท่านแจ้งหนาอยู่
เออนั่นแล้วเถอะขอบคุณพระเอกแบงค์ราชันนะครับ พระเอกแบงค์มาสวัสดีปีใหม่ เวทีเฮากะ กำลังจะเสร็จนะคะพี่น้องกำลังเดินนาเพราะว่า เฮาเดินทางกะไกลอยู่แต่ว่ารถกะติดเนาะแม่พี่น้องถ้ารถบ่ติดเฮากะสิทันอยู่นะคะ
นะครับตอนนี้ท่านพระคุณเจ้าพร้อมทั้งคณะกรรมการทายกวัดศาลาลำดวน กำลังต้อนรับพี่น้องนะครับให้พี่น้องไปร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะซึ่งปกติแล้วนะครับ3 ทุ่มตรงเปิดทำการแสดงฉะนั้นตอนนี้
พี่น้องก็ยังมีเวลานะครับทางคณะกรรมการว่านะฮะประมาณ3 ทุ่มเศษๆเด้อให้พี่น้องเข้าได้มาทำบุญสะก่อนว่าสั่นซึ่งเป็นหัวใจหลักในการจัดงานที่พี่น้องชาวพุทธของเฮาสิได้เสียสละสิได้เริ่มต้นเฮ็ดสิ่งดีๆด้วยการทำบุญที่วัดศาลาลำดวนครับให้พี่น้อง ไปทำบุญร่วมบุญร่วมกุศลกันสะก่อนนะฮะซึ่งเมื่อคืนนี้ลูกหลานเดินทางมาจากอำเภอเมืองย่าง
จังหวัดนครราชสีมานะครับ300 กิโลแต่หากปกติแล้วก็คงสิบ่มีปัญหาแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะครับขาลงเดินทางค่อนข้างที่จะติดขัดในจักหน่อยมาทั้งโน่นดินแดงละหานทรายขยับก็ได้เลยแค่อยู่ประมาณ2-3 ชั่วโมงนะครับก็เลยลูกหลานก็ลาสายจักหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่ง2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้มีเวลาอยู่ถือว่าเป็นโอกาสที่พี่น้องเข้าไปร่วมบุญร่วมกุศลนะครับสิ่งที่ในท่านในทำบุญในช่วงเทศกาล ปีใหม่นะครับท่านคณะกรรมการทายกท่านพระพุทธเจ้า ฝ่ายโฆษกเข้า ประชาสัมพันธ์บอกบุญพี่น้องนะครับแต่ละจุดแต่ละ มองทำบุญมือนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับพี่น้องนะครับ พี่น้องก็ต้องเอาหมอลำเพื่อไปทำบุญสะกอนนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับหมอลำใจเกินร้อยเรามีกิจกรรมจากบอสแคร์แชมพูนะครับใครอยากทายถูกบอยศิริชัยเจอกันที่บูธกิจกรรมของบอสแคร์นะครับ บอสแคร์แชมพูออร์แกนิกวันนี้มาฝากให้พี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วได้เอาไปทดลองใส่นะครับใครมีปัญหาเรื่องเส้นผมผมขาดหลุดร่วงผมแห้งเสียทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีลูกแล้วคลอดบุตรแล้วนะฮะมีปัญหาผมขาดหลุดร่วงแชมพูออร์แกนิกจากบอสแคร์นะครับบำรุงอย่างล้ำลึกลึกถึงรากผมนะครับใครที่เป็นแฟนคลับบอยศิริชัยนะฮะต้องมีบอสแคร์ในห้องน้ำเอาไปทดลองใส่เบิ่งวันนี้มีจำหน่ายในราคาโปรโมชั่นนะครับ1 ขวดจบไม่ต้องใช้ครีมนวดผมไม่ต้องใช้ครีมบำรุงผมอีกสักครู่พบกับกิจกรรมที่บูธบอสแคร์เจอกับบอยศิริชัยและแจ็คกี้ผีบ่อยากจ้า